มาบักสองมื้อนี้ กูสิมาแก้แค้นมึงให้ได้มึงเจอกูแท้
มาเถอะแม่น้อยๆอย่างมึงน่ะบ่มีทางขี่กูได้ดอก
ปาดโธ่มึงคือสิเก่งคักแท้ มึงเจอกูโลด
มาเถอะแม่บ่ได้ย้านดอก
คันซั้นมึงมาวัดนำกูเลยไป
โอ้โหก็มาเถอะแม่มึงว่ากูย้านมึงติ